อ่ะครับเรามาดันอีกดันหนึ่งฮะดันเลเวลยี่สิบห้าเขาเรียกว่าดันน้ำพุ นะฮะเห็นคนบอกว่าดันนี้โหดมากใช้เวลายี่สิบนาทีในการลง <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะโหดขนาดไหนผมต้องมาลองดูกันนะฮะ <coughs> ปกติผมจะโหลดเร็วไงแต่ถ้าเกิดถ่ายคลิปปุ๊บจะโหลดช้านิดนึง เขาบอกว่าเขาไหวฮะสามคนไหวจะลองดูแล้วกันทุกปกติเห็นสี่คนตั้งยี่สิบนาที น้ำพุเรืองแสง
As you wish.
ทหารราบเตรียมพร้อมสำหรับการต่อสู้ เอาไปเลยครับ อย่างเยอะนะฮะ ข้างหน้านี่อย่างเยอะทหารราบจู่โจมได้ เดี๋ยวผมสั่งมอท่ายิงกระจายหมดเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะ เยอะนักเหรอมามา วิ่งเข้ามา เข้ามา
Attack from the enemy!
เฮ้ยอืมอย่างแหลกอะอย่างแหลกฮะ มันไม่แหลกหรอก frame rate มัน drop อืม เอาละครับจัด ทหาร mortar ยิงอีก ต้องยิงให้พวก monster มันติดเอ่อฝั่งศัตรูมันติด stun ครับ นั่นแหละครับ เออสุดยอดนะฮะ ต้องรออีกหกวิถึงจะใช้ mortar ได้อีก ตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะ เยอะอะไรวะ เยอะพวกเดียวกัน พวกเดียวกันเหรอ โอ้ไม่ใช่มั้งเออ เอาละครับ สั่งออก อ่าออกเพิ่มพลังแล้ว หมดยังยังไม่หมดอีกเหรอ แม่นึกว่าหมดแล้ว หมดยังเนี้ย เรียบร้อยครับโอ้มันมีทหารเอ่อ ออกตัวใหญ่ด้วย
Escorting the commander.
อันนี้ทหารฝั่งเรานะฮะไม่รู้ไม่รู้ว่าของใคร เฮ้ยโหแมงป่อง ไอ้โคร เฮ้ยเจ้าหือ
What now?
สั่งยิงมาแล้ว
We're under attack from the sky.
ยิงมาแล้ว โอ้ยเยอะชิบหาย แมงป่องกี่ตัววะสองตัว สามตัว ยิงมา
Escorting the commander.
โอ้ เยอะเกิน แมงป่องไม่ติดสตันด้วยชิบหายนะครับ ลงสายฟ้าเลย โอ้โหหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ฮะ หัวหน้า Dark Elf กำลังใช้เวทมนต์อยู่ หัวหน้า Dark Elf มึงอยู่ตรงไหนเลยแป๊ด หัวหน้า Dark Elf เหรอ
Nothing shall remain.
โอ้ยตีแมงป่องก่อน แมงป่องตายแล้วฮะตรงกลาง
Dark Elves are
โว้ว โอ้ ยังแรกนะฮะ หัวหน้า Dark Elf เหรอ
Attack from the enemy!
เยอะชิบหาย
Enemy forces are dwindling!
อ้าว เราจัดการพวกนี้ให้หมดก่อน
We are
โอ้ frame rate เหลือห้าเหลือหกเลย ตรงนี้หมดจังวะเนี่ย
We annihilated all enemies!
ตรงนี้หมดแล้วฮะ โอ้ เยอะเกินนะ คือถ้าเกิดไม่อัดเนี่ยผมก็จะลื่นอยู่นะฮะแต่พอดีมันอัดไง
Attack from the sky!
ธนูยิงจังธนูยิงจัง เรียบร้อยครับ อืม
Escorting the commander.
โอ้ย โอ้ยโดนแทงจัง
Sustain the attack. Nothing shall remain.
ยิงจังเลยเนี่ยข้างบนเนี่ยยิงจัง เออสามทหารยิงเลย
Nothing is sweeter than victory.
แล้วเข้าไปเลย ต้องจัดการพวกเอ่อนักเวทก่อนน่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนู้นน่ะ การพวกนี้ก่อน กูจะตายแล้ว กดเลือดแป๊บ
We are near.
อะไรอะไร เฮ้ยชื่อ เรียบร้อยฮะ โอ้อย่างเยอะ กูมาผิดทางด้วยชิบหาย ผิดทางผิดทางทางทหารมานี่ทางนี้ทางนี้ คือต้องแยกกันไปฮะ รอให้มันมารวมๆกัน เสร็จแล้วก็จัดการทีเดียวมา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  มึงเข้ามามึงเข้ามา เรียบร้อยครับ แล้วทหารที่อยู่นั้นมึงไม่ช่วยวะเฮ้ย มึงยืน ยืนนิ่งเป่าสากกับพระแสงอะไรเนี่ย นี่เหรอ เราต้องเคลียร์ให้หมดก่อนนะ
Forces are dwindling.
จัดการให้หมด ถ้าเกิดเราสั่งทหารเป็นเป็นยุทธวิธีการบุกก็คือมันจะโจมตีทหาร คือมันต้องรอคำสั่งเราคือตีทุกตัวที่อยู่ในระยะการตีของมัน
Nothing is sweeter than victory.
นะครับเรียบร้อยแล้ว
We are near.
อ่าบุกเข้าไปแล้วครับ สวัสดีพี่น้อง วู้ฮู้
To arms!
อ่าสมทบกับกองกำลังที่เหลือแล้วฮะ อย่างเยอะ ต้องหิวทหารด้วยนะ สั่งทหาร โอ้มันมีโกเลมด้วยเหรอ อ๋อนะ อ๋อเจอตัวการแล้วอยู่นี่เองไอ้หำ ตีไม่เข้าเลยเหรอวะ แม่เจ้า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แช่แข็งแม่งเลย โอ้ชิต ยิงแม่งตรงนี้เหรอเออ อย่าเดินหนีไปไหนอย่าหนีไปไหนจะหนีไปไหน เออ พาไปนี้หมดก่อน
As you wish.
เรียบร้อยแล้วครับได้เวลาลุมสกรรม ลุมสกรรมมัน
Destroy the beast!
นักเวทเหรอนักเวทเหรอ อ่าสั่งอาหารให้หมด อ๋อผมเติมเลือดก่อนนะ ชิต โดนนะอืมป้าบป้าบป้าบ อือหือ ยิงมา เอามีอีกเหรอ มาไงวะ เสกลูกน้องมาเหรอ
Nothing shall remain!
เฮ้ยต้องหากูโดนตีอยู่ หายแล้ว ลุมมันลุมมัน เรียบร้อยครับ
Escorting the commander.
ไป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  โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้โหแล้วกูทำลายไงอะครับ กูทำลายไงเนี่ย
Apes don't smell.
มอท่ายิงเสร็จแล้วไปนี่เลยหนีไปไกล เลย
Wield your weapons!
มอท่าหนีไปไกลเลยฮะ มันยิงระยะไกลๆถึงอยู่แล้ว
Give me something to do.
โอ้ shit
Enemy forces are dwindling.
เฮ้ยใจเย็น โอ้ โอ้โห โอ้ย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  อือหือ ใจเย็นนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ เอ๊ะตรงนั้นน่ะทำพูอะไรอะ ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรให้เราไปยืนทำไม ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
Are you sure, Captain?
โอ้ชิต เอาตายเลยเหรอ
What would you ask of me?
คืนชีพฟรีสามครั้ง โอ้ยกระเด็น มันคืออะไรวะดูดิ อย่าเพิ่งตามกูมาสิ อือหือโกเลมตัวใหญ่นี่ เออเรียบร้อยครับ
We are near. Wield your weapons!
โอ้ แช่แข็งก่อน
Nothing shall remain!
อ้าวไม่ผ่านแล้วตายก่อน โอ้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  กำ มาอยู่ตรงนี้ ไต่ฟ้าลงมาแล้วโดนทุกตัวไง หรือว่าอยู่นั้นแล้วไม่โดนวะ หรือว่าอยู่บนดินไม่โดน โอ้ทหารกูตายห่าอยู่แล้วค่ะ ทหารจ๋าวันนี้แล้ว ทหาร
We are near. To arms!
<laughs> เห็นว่าจะทหารแล้วกูจะตายอยู่แล้วเนี่ย ยิงเข้าไป ไอ้จะตายเอา หิวก่อนหิวก่อนใจเย็นๆอย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมา โอ้โหไล่ตะกูอย่างเดียวแหละ โอ้โหโอ้โหตีนจ้าตีน โอ้ย อึดแท้นอ ตำ บานแจ้เลยกู ไอ้หม่องเรนโบว์ สั่งโจมตีมังนี้ มึงมานี่ดิหำ อ้าวทหารใครตาย ใกล้ตายแล้วเลือดเหลือหมื่นเดียว ทหารกูก็จะตายแล้ว อือหือ เลือดมันเหลือสามพันเอง เรียบร้อยแล้วครับ ทหารไม่ตายกูตายรัวๆ เหนื่อยใช้ได้ฮะ ใช้เวลากี่ทีฮะ ใช้เวลาไปสิบเจ็ดนาทีนะฮะโบนัสของปาร์ตี้สามร้อยเก้าสิบอืม ก็ใช้ได้อยู่นะฮะโหแรงเอสเลยทีเดียว ว้า ก็เจอกันในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ